สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับพี่พรรณาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะอยู่ในแอปตัวนี้ค่ะ พี่พรรณาก็ไม่รู้ว่ามันคือแอปอะไร แต่มันสามารถหาเงินเข้า truemoney wallet ได้นะคะ เราก็จิ้มเข้าไปเลยนะทำมา2 วันแล้ว <laughs> ทำผิดทำถูกบ้าง นี่นะคะ เราก็เข้ามานี่จะเป็น 50 บาทนะคะ เข้า truemoney wallet นะคะ พี่พรรณาจะลองถอนดูนะคะ แค่เราเข้ามาเช็คอินแล้วก็โหลดแอป เนี่ยค่ะ โหลดแอป เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำงานนะ เดี๋ยววันนี้จะถอนเงินให้ดูก่อนนะคะ ใครอยากโหลดแอปแล้วก็ลิงก์โหลดแอปอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะหรือ 064 ชื่อนะคะ ชื่อ อันนี้ทำของพี่เองกำลังส่งสำเร็จแล้วระบบอยู่อุปกรณ์สวัสดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เงินก็เป็นอันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ